ลิโอเนล เมสซี่ไม่ใช่แค่หนึ่งเดียว ลิโอเนล เมสซี่ไม่ได้เป็นชื่อของนักเตะคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังหมายถึงผู้ที่มีมาตรฐานในระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นหรือการยิงประตู ผลงานยืนยงคงกระพันจนยากที่ใครนั้นจะก้าวมาทำลายสถิติได้ นั่นจึงทำให้นักเตะเกิดใหม่หลายคนที่มีทักษะสูง ผลงานยอดเยี่ยม จะถูกเรียกให้เป็นเมสซี่คนใหม่ แต่ละคนล้วนเป็นสตาร์เด่นของแต่ละประเทศ Thai score Top 10 วันนี้เราจะพาไปดูกันว่า นักเตะที่ถูกยกให้เป็นเมสซี่ของแต่ละประเทศมีใครกันบ้าง รับประกันว่าตอนจบมีเซอร์ไพรส์แน่นอน คนที่ 1 เมสซี่อังกฤษแพทริกโรเบิร์ตส์ในช่วงที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมากับฟูแล่มทำให้แพทริกโรเบิร์ตส์ถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวไปเสริมทัพด้วยค่าตัวถึง 12 ล้านปอนด์ซึ่งในเวลานั้นเขามีอายุได้แค่ 18 ปีเท่านั้น โดยคาดหวังว่าจะกลายเป็นผู้เล่นชั้นเยี่ยมในอนาคต เขามีการเล่นที่คล่องแคล่วว่องไวและมีความเร็ว จนได้รับการจับตามองมาจากหลายสโมสร แต่พอย้ายไปอยู่ทีมเรือใบ เขากลับไม่ได้สามารถเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ จึงถูกปล่อยยืมให้กับกลาสโกเซลติก ที่นั่นทำให้เขาเปล่งพลังของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และกลายเป็นตัวหลักสำคัญในยุคเซลติกที่ยิ่งใหญ่ แถมยังเป็นลูกรักที่เบรนแดน โรเจอร์สจับลงสนามอีกด้วย และร่วมคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกได้ถึง 3 สมัย แต่หลังจากนั้นเขาเองก็เริ่มจะพลังหมด และไม่ได้ถูกกล่าวขวัญถึงการเป็นเมสซี่คนใหม่ของอังกฤษอีกเลย และปัจจุบันแม้จะเป็นนักเตะของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ แต่ดูเหมือนว่าเขาได้กลายเป็นผู้เล่นที่ถูกปล่อยยืมเป็นหลัก เมื่อฤดูกาลล่าสุดก็เป็นแค่นักเตะของมิดเดิลสโบในฐานะยืมตัวเท่านั้นเอง คนที่ 2 เมสซี่สกอตแลนด์ไรอันกู เมื่ออายุได้ 17 ปี เด็กหนุ่มรายนี้ได้ฤกษ์เปิดฉากเกมแรกกับดันดียูไนเต็ดได้อย่างเร้าใจ ด้วยฟอร์มการเล่นที่แพรวๆจนเป็นที่น่าจับตามอง แล้วก็ได้รับฉายา new เมสซี่มาครอบครองในที่สุด จนกระทั่งสามารถพาทีมดันดียูไนเต็ดเนี่ยทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลสกอตติชคัพได้สำเร็จเมื่อปี 2014 และในปีเดียวกันนั้นเอง เขาก็สามารถคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของสกอตแลนด์ไปครอง จนกลายเป็นที่หมายตามองจากทีมทั่วยุโรป ก่อนที่สปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังจากโปรตุเกสจะคว้าตัวไปร่วมทัพในปีต่อมา แต่ช้าแต่เขาได้ลงสนามเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น แล้วในที่สุดก็กลายเป็นนักเตะยืมตัว ที่น่าสนใจก็คือความโดดเด่นที่เคยมี กลับไม่ได้เห็นอีกเลยหลังจากออกไปค้าแข้งนอกประเทศ ปัจจุบันในวัย 24 ปี โรเบิร์ตส์กำลังค้าแข้งในลีกล่างของโปรตุเกสรวมกับฟาเรนเซ่จนถูกลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยได้รับการยกย่องให้เป็น new เมสซี่ คนที่ 3 เมสซี่สวิตเซอร์แลนด์เซอร์ดานชากีรี ว่ากันว่าจริงๆแล้วการเอาเซอร์ดานชากีรีกับลิโอเนลเมสซี่เนี่ยมาเปรียบเทียบกันมันเป็นเรื่องที่ห่างไกลกันมากเกินไปหน่อย แต่ก็ถือได้ว่าชากีรีเป็นนักเตะสวิตเซอร์แลนด์ที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว เขาผ่านสังเวียนแข่งกับทีมชั้นนำในลีกใหญ่มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกับบาเยิร์นมิวนิกหรือลิเวอร์พูล เขาเคยมีเกียรติยศติดไม้ติดมือตลอด แต่ฤดูกาลที่ผ่านมา อาการบาดเจ็บคือสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยแทบจะหาเวลาลงสนามไม่ได้เลย คนที่ 4 เมสซี่แห่งอียิปต์โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ตอนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมสซี่แห่งอียิปต์ คือช่วงที่เขาค้าแข้งอยู่กับเชลซี เพราะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังอยู่ในช่วงไต่เต้าหาความสำเร็จบนเส้นทางลูกหนังอยู่ จนกระทั่งเริ่มฉายแววในช่วงที่เล่นให้กับฟิโอเรนติน่าและโรม่าก่อนจะมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับลิเวอร์พูลจนกวาดความสำเร็จต่างๆได้อย่างมากมาย ในปัจจุบันเขาคือหนึ่งในนักเตะระดับแถวหน้าของโลกไปแล้ว จนไม่ต้องถูกนำไปเปรียบเทียบกับใคร ที่สำคัญอนาคตควรจะมีคำว่าซาร่าคนใหม่เข้ามาทดแทนมันถึงจะยุติธรรม คนที่ 5 เมสซี่แห่งคาตาลัน เคลาดเดเลเฟล หากพูดถึงพรสวรรค์ด้านการเล่นฟุตบอลแล้ว ดาวเตะจากคาตาลันรายนี้ ถือว่าโชว์ทักษะฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมออกมาเป็นที่ยอมรับในเวทีพรีเมียร์ลีก ความคล่องแคล่วในการครองบอล รวมถึงการสร้างโอกาสในการยิง มาพร้อมกับจังหวะการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาประสบความสำเร็จกับวัตฟอร์ดเป็นอย่างมาก และมีส่วนอย่างมากในการพาวัตฟอร์ดทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอล FA คัพปี 2019 ได้อย่างน่าชื่นชม คนที่ 6 เมสซี่แห่งเยอรมัน มาโก มาริน เขาย้ายจากบุนเดสลีกาไปสู่เชลซีเมื่อปี 2012 ด้วยชื่อเสียงที่ทุกคนนั้นยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่กำลังพุ่งแรงที่สุดแห่งวงการลูกหนังเมืองเบียร์ แต่ดูเหมือนว่าเวทีพรีเมียร์ลีกจะกลายเป็นหลุมฝังศพของมาโกมาริน เพราะความยอดเยี่ยมที่ถูกยกย่องให้เหมือนกับอัจฉริยะลูกหนังคนใหม่ แต่ไม่ได้ส่งประกายเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งถูกปล่อยตัวยืมออกไปถึง 4 ครั้ง และได้ลงสนามให้กับเชลซีไปเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้น สุดท้ายเขาก็ต้องย้ายไปหาที่ทำกินใหม่ แต่ก็ได้ไปเป็นแชมป์ซูเปอร์ลีกที่กรีซกับโอลิมปิกอส และได้แชมป์ยูโรป้าลีกกับเซบียาและแชมป์เซอร์เบียกับเรดสตาร์เบลเกต คนที่ 7 เมสซี่แห่งนอร์เวย์ มาร์ตินโอเดการ์ด หนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงที่ทุกคนนั้นต้องหันมามอง เมื่อเด็กน้อยจากสโมสรสตอมกอสเซตถูกเรอัลมาดริดดึงตัวมาร่วมงานในปี 2015 และได้รับการจับตามองว่า นี่คืออัจฉริยะลูกหนังคนใหม่ของวงการฟุตบอลในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ผ่านไป 5 ปี โอเดการ์ดยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปอย่างที่ทุกคนนั้นคาดหวังไว้ ก่อนหน้านี้โดนทีมราชันชุดขาว ปล่อยให้ฮาเรนวีนในลีกดัชยืมตัวไปใช้งาน ก่อนที่ปีนี้เป็นเรอัลโซเซียดัดได้รับสิทธิ์ใช้บริการยืมตัวด้วยเช่นกัน ฟอร์มการเล่นเนี่ยดูกระเตื้องขึ้นมาบ้าง แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า ในฤดูกาลหน้าเมื่อกลับสู่ถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวแล้ว เขาจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างที่ใครๆนั้นคาดหวังได้หรือยัง คนที่ 8 เมสซี่แห่งญี่ปุ่น ทาเคฟุสะ คุโบะ เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อบาร์เซโลนาไปคว้าเด็กน้อยจากญี่ปุ่น เข้าสู่แคมป์ลามาเซีย โดยยกย่องให้เป็นนักเตะระดับพรสวรรค์จากตะวันออกไกล แต่ปัญหาในเรื่องการห้ามย้ายทีมทำให้เขาต้องกลับไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเสียก่อน โดยไปอยู่สังกัด FC โตเกียว และกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของเจลีกเช่นเดียวกับการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในเจลีกเช่นกัน ในฤดูกาลนี้เขามีโอกาสได้ย้ายทีมอีกครั้ง และกลายเป็นเรอัลมาดริดคว้าตัวมาสู่ทีม ก่อนปล่อยให้กับมายอร์กาเนี่ยยืมตัวไปใช้งานเพื่อหาประสบการณ์ โดยทีมราชันชุดขาวคาดหวังไว้ว่าไอ้หนูรายเนี้ยจะสามารถแจ้งเกิดร่วมกับพวกเขาได้ คนที่ 9 เมสซี่แห่งเกาหลีใต้ ลีเซียงวู ลีได้กลายเป็นความหวังแห่งวงการฟุตบอลเกาหลีใต้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของประเทศในอนาคต เขาเคยผ่านการฝึกจากสถาบันลามาเซียของบาร์เซโลนามาแล้ว เขาย้ายไปสเปนเมื่อปี 2011 จากนั้นก็ย้ายไปหาประสบการณ์ในอิตาลีรวมกับเวโรนาในปี 2017 ปัจจุบันอายุ 22 ปี และมีส่วนสำคัญที่พาทีมเนี่ยคว้าแชมป์เอเชียนคัพมาครองได้สำเร็จ โดยเป็นคนแอสซิสต์ให้กับซงเฮืองมิน สตาร์ดังของสเปอร์เป็นผู้พังประตู คนที่ 10 เมสซี่เมืองไทย ชนาธิปสรงกระสินธ์ จอมทัพร่างเล็กแห่งทีมชาติไทย ถูกเรียกว่าเมสซี่เจ ตามชื่อเล่นของเขา จริงๆแล้วเนี่ยแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลของเขาไม่ใช่ลิโอเนลเมสซี่ แต่เป็นดิเอโกมาราโดน่านักเตะระดับตำนานผู้ล่วงลับของอาร์เจนตินาพ่อของเจเป็นคนแรกที่สอนเกมฟุตบอลให้กับเจ เขามีทักษะการครองบอล การเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมมาก รวมถึงสร้างจังหวะในเกมให้กับทีมได้อย่างสุดยอด รูปร่างก็เล็กๆ เหมือนกับเมสซี่ เรียกได้ว่าแทบจะก๊อปปี้กันมาเลย เขาไปโด่งดังและเล่นได้อย่างโดดเด่นกับฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโลในเจลีก และมีสิทธิ์จะไปตะลุยยุโรปในเร็ววันนี้ หลังจากฝีเท้าเนี่ยรุดหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ และมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันลิโอเนลเมสซี่อายุ 33 ปีแล้ว และคงจะเล่นฟุตบอลในระดับสูงต่อไปอีกไม่กี่ปี หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า จะมีนักเตะคนไหนที่เป็นต้นแบบให้นักเตะรุ่นหลังได้เจริญรอยตามกันอีก แต่จนถึงตอนนี้บอกได้เลยครับว่า ยังไม่มีวี่แวว